ลูกใหญ่มาก กินลูกใหญ่ มือหนึ่งกิน แต่ลูกชิ้นก็มี ชิ้นใหญ่มาก อืม แต่ลูกชิ้นก็มี ชิ้นใหญ่มาก อืม แต่ลูกชิ้นก็มี ชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อยมากค่ะ กินข้าวแต่เป็นกินขนม ก็จะเป็นขนมจีบนะคะเพื่อนๆ ลูกใหญ่มาก อร่อยมากค่ะ นี่โหระพา นี่โหระพา กินลูกใหญ่ มือหนึ่งกิน ลูกใหญ่มาก อร่อยมากค่ะ มือหนึ่งกิน ก็ถ่ายไปตรงไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ อร่อยมากค่ะ กะหล่ำปี กะหล่ำปี แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กินต่อแล้ว สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กินต่อแล้ว สวัสดีค่ะ ชิ้นนี้ กินลูกใหญ่ กินข้าวแต่เป็นกินขนม ก็จะเป็นขนมจีบนะคะเพื่อนๆ เลยลูกชิ้นก็มี ชิ้นใหญ่มาก อืม อืม ลูกใหญ่มาก อืม ลูกใหญ่มาก สวัสดีค่ะ วันนี้มาธุระที่ดินนะคะ แล้วก็มาพักเที่ยงกินข้าวกันนะคะ แต่ไม่ได้ อืม อยู่ที่ไหนก็ต้องทำงาน กินลูกใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาธุระที่ดินนะคะ แล้วก็มาพักเที่ยงกินข้าวกันนะคะ แต่ไม่ได้ อืม ลูกใหญ่มาก อืม ลูกใหญ่มาก ก็ถ่ายไปตรงไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ สวัสดีค่ะ วันนี้มาธุระที่ดินนะคะ แล้วก็มาพักเที่ยงกินข้าวกันนะคะ แต่ไม่ได้ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันนะคะ มือหนึ่งกิน กะหล่ำปี นี่โหระพา ชิ้นนี้กินข้าวแต่เป็นกินขนม ก็จะเป็นขนมจีบนะคะเพื่อนๆ เจอป้าย ก็ทนดูนะคะเพื่อนๆ เอาแต่หน้าตัวเองนี่แหละ มือหนึ่งกิน ก็ถ่ายไปตรงไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ นี่โหระพา หลายคนก็มานั่งรอเจ้าหน้าที่นะคะ ก็พักเที่ยงกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ กินข้าวแต่เป็นกินขนม ก็จะเป็นขนมจีบนะคะเพื่อนๆ ก็ถ่ายไปตรงไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็เจอป้าย ก็ทนดูนะคะเพื่อนๆ เอาแต่หน้าตัวเองนี่แหละ ชิ้นนี้ อร่อยมากค่ะ ขนมอร่อย อร่อยมาก หาคอนเทนต์ส่งงานให้ บริษัท เฟซบุ๊ก ให้เจ้านายนะคะ นี่เลย กะหล่ำปี แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กินต่อแล้ว สวัสดีค่ะ ขนมอร่อย อร่อยมาก อืม ลูกใหญ่มาก